ไม่อยากฟอกไตตลอดชีวิต ห้ามทำ5สิ่งนี้ 1. ไม่ไปพบแพทย์ตามนัด บางคนมีความเชื่อครับว่าไม่ไปหาหมอไม่ตรวจโรคก็ไม่เป็นโรคครับ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดอย่างมากนะครับ การที่เรามีโรคความเสื่อมนะครับ ไม่ว่าเป็นโรค NCD โรค เบาหวานหัวใจความดัน รวมทั้งโรคไตนะครับมันจำเป็นต้องมีการตรวจผลเลือดนะครับ เพื่อช่วยในการวัดผลนะครับว่าเรากำลังฟื้นฟูอวัยวะของเราและโรคของเราดีขึ้นไหมนะครับ ไม่เสื่อมลงนะครับ บางท่านนะครับไม่ไปตรวจนะครับหนีหมอนะฮะก็จะทำให้เกิดเหมือนการเป็นระเบิดเวลาในร่างกายนะครับ พอรู้ตัวอีกทีนึงคือต้องฟอกไตทีเดียว ฟอกไตฉุกเฉิน ฟอกไตถาวรนะครับ ต้องวางเส้นกันทีเดียวนะครับนั้นถ้าเรานะครับเรารู้ตัวนะครับว่าเรามีปัญหาสุขภาพนะครับ ตรวจทุกๆปีหรือทุกครึ่งปีนะครับ เพื่อ ได้ปรับพฤติกรรมการกินนะครับ แล้วก็ปรับยาตามที่เรามีอยู่นะครับ เพื่อทำให้เราห่างไกลจากการฟอกไตครับ 2. ปรับยาเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์ครับ หลายท่านนะครับ เรารู้สึกว่าเอ๊ะไม่อยากทานยานะครับ อันนี้ผมเข้าใจนะครับ ผมเองคนหนึ่งที่ไม่อยากทานยาเหมือนกันนะครับ แต่เมื่อเรามีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับ การทานยาเพื่อควบคุมให้ภาวะของโรคของเรานะครับ เสื่อมช้าลงนะครับ ดังนั้นถ้าเราสามารถปรับอาหารได้มันก็จะดีมาก แล้วก็เราจะปรับยาเองได้เมื่อผลเลือดเราดีขึ้น โดยขอคุณหมอครับว่าความดันตอนนี้ปกติแล้วนะ น้ำตาลเราดีขึ้นแล้วนะ ค่าไตเราดีขึ้นแล้วนะ เราจะลดตัวอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ใช่แบบอยู่ก็ไปปรับเองลดเองนะครับ หรือ หนีหมอไม่กินยาเองนะครับ รู้ตัวอีกทีหนึ่งเข้าไปฟอกไตทันทีเลยครับ 3. ไม่วัดค่าความดันสม่ำเสมอสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูง หรือว่าเป็นโรคไตนะครับ ความดันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ไตเสื่อมนะครับ ดังนั้นเราควรจะมีเครื่องวัดนะครับที่บ้านนะฮะเดี๋ยวนี้เครื่องวัดมันก็พันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ วัดเล่นๆนะครับ ไม่เจ็บตัวด้วยนะครับ วัดทุกวัน 2 วันครั้งนะครับ ถ้าเราไม่วัดนะครับ ความดันเราเกิน 140 ตลอดเวลานะครับ จะทำให้หน่วยไตของเรานะครับ มีการแตกเสียสลาย เราก็ทำให้เป็นโรคไตที่เสื่อมเร็วขึ้นนะครับ ดังนั้นการที่เราวัดนะครับวันนี้นะครับ140นะครับ เราก็จะได้แบบระวังการกินเราจะได้ ระวังการดื่มเครื่องดื่มบางอย่างที่กระตุ้นการทำงานของหัวใจแล้วก็เพิ่มความดันนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะ ลดความเสี่ยงทำให้ความดันมันลงต่ำกว่า 140 ได้นะครับ ไตเราก็จะฟื้นฟูได้นะครับ ดังนั้นเราวัดไว้ไม่เสียหลายครับ 4. รับประทานยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID โดยไม่ปรึกษาหมอครับ หลายท่านนะครับ ปวดโอยเจ็บโอยปวดบางคนนะเป็นโรคไตปวดหลังนะครับ เอวล่างนะครับ ไปหายากินเองนะครับ บางทียาชุดนะนี่น่ากลัวมากนะครับ หรือเราไปหาหมอนะครับ หรือเภสัชนะครับ บางทีเขาจ่ายยา NSAID เราก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็กินแก้ปวดหลังก็ไตก็เสื่อมเข้าไปนะครับ รู้ตัวอีกทีฟอกไตแล้วนะฮะ ดังนั้นการที่เราจะต้องกินยานะครับ เราก็ปรึกษาคุณหมอ แล้วก็ถ้าเราปวดนะครับ น้อยๆนะครับ อย่าเพิ่งกินยาแก้ปวดนะครับ พยายามที่จะดูแลร่างกายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นเริ่มมากนะครับ เราก็ควรจะปรึกษาเภสัชนะครับ ว่ายากลุ่มนี้เป็น ยากลุ่ม NSAID ไหมนะครับเป็นกลุ่ม NSAID นะครับผู้ป่วยโรคไตไม่ควรทานนะครับ 5. ไปหาสมุนไพรยาสมุนไพรกินเองครับอย่างที่ผมได้บอกครับว่ายาแก้ปวดเนี่ยที่เป็นยาแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยยังมีความเสี่ยงนะครับกลุ่มสมุนไพรครับแล้วก็กลุ่มพวกยาชุดยาอะไรต่างๆที่ไม่ได้จ่ายโดยคุณหมอนะครับผมแนะนำว่าไม่ควรทานเพราะว่ากลุ่มสมุนไพรจริงๆมันดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่บอบบางที่สุดนะครับในร่างกายเรานะครับเราควรจะต้องเลี่ยงนะครับเพราะว่าสมุนไพรบางตัวค่อนข้างแรงมากครับต่อไตนะครับดังนั้นเราไม่ควรหาสมุนไพรกินเองครับควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องนะครับเชี่ยวชาญด้านสุขภาพไตนะครับหรือคุณหมอด้านไตก็จะทำให้คุณเองห่างไกลจากเป็นโรคไตได้ครับ หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อการดูแลสุขภาพสามารถทักเข้ามาได้เลยทางทีมงานเราพร้อมดูแลให้คำปรึกษาครับ